ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 แรม 12 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด คนเกิดวันอาทิตย์ คุณเชี่ยวชาญในงานของคุณเป็นอย่างดี วันนี้จึงเหมือนคุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปเสียหมด แถมคุณยังฉลาดในการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย และคุณก็รู้สึกดีที่เป็นจุดเด่น เป็นคนดังในวงงานของตนเอง คุณจะทำเงินได้มากในวันนี้ มีเสน่ห์กับลูกค้าจากความซื่อสัตย์และภาพลักษณ์ที่ดูดีของคุณ ธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ จะทำเงินให้คุณมากเป็นพิเศษในวันนี้ วันนี้มีเกณฑ์หมดเปลืองไปกับของใช้ฟุ่มเฟือย เพื่อเสริมให้คุณดูดีอีกด้วยค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ได้ผูกสัมพันธ์กับคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นม่ายแต่ก็ถือว่ามีความเหมาะสมกันดี คู่รัก อบอุ่น และเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การทำงานของคุณในวันนี้เอาจริงเอาจังดีมาก แต่ก็กลายเป็นการไปสร้างความกดดันให้กับผู้ร่วมงาน ลดความเข้มงวดลงมาบ้าง บรรยากาศในการทำงานก็จะดีขึ้นค่ะ เงินเข้าไม่ขาดมือ คุณหาเงินง่าย แต่ก็มักจะใช้เงินหมดเปลืองไปกับปาร์ตี้ การเที่ยวเล่น หรือใช้เพื่องานเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัว เพื่อนสนิท หรือคนรัก การรอคอยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด หวั่นไหว คิดมากจนปวดหัว ให้ทำใจให้สบาย และผ่อนคลายบ้าง เรื่องความรักเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิต คนที่มีครอบครัวก็จะรู้สึกตันๆในเรื่องความสัมพันธ์ คิดในแง่ร้าย จึงต้องปวดหัว หรือหดหู่ใจจนเกินไป ผ่อนคลายบ้างนะคะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันอังคาร คุณกระตือรือร้นในงานเป็นอย่างดี และมักจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน หากคุณต้องการเปลี่ยนงาน หรือสมัครงานที่ใดไว้ ก็จะประสบความสำเร็จสมหวัง งานที่ทำอยู่จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ระวังการถูกหลอกให้ลงทุน หรือร่วมหุ้นจำนวนมาก คุณมีเกณฑ์ถูกหลอกจนหมดตัวได้ ผู้ที่ประกอบอาชีพแพทย์ พยาบาล หรือมูลนิธิต่างๆ จะมีรายได้เข้ามามากเป็นพิเศษในวันนี้ คนโสดอาจได้พบกับคนที่น่าสนใจในระหว่างการทำงาน การเรียนต่อ หรือการเดินทางเพื่อติดต่อธุรกิจ และมีเกณฑ์ได้คบหา พัฒนาให้เป็นรักที่ยืนยาวได้ คนรัก ครอบครัว ช่วยกันทำมาหากินอย่างกระตือรือร้น เพื่อสร้างครอบครัวในฝัน สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน ผู้ที่รับราชการทำงานในองค์กรที่มีผู้บังคับบัญชา วันนี้ให้เข้าหาผู้ใหญ่อย่างนอบน้อม โดยที่ไม่ไปมือเปล่า คุณจะได้รับประโยชน์และความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ ทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้า ด้วยความเมตตาจากพวกเขา เข้าผู้ใหญ่ให้เป็นแล้วจะดีเองค่ะ คุณหมุนเงินได้อย่างคล่องมือ งานที่ทำอยู่สร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างสม่ำเสมอ แถมยังมีงานใหม่ งานพิเศษที่ต่อยอดจากงานเดิม สร้างรายได้ให้คุณเพิ่มขึ้นอีก การใช้จ่ายเงินส่วนมากในวันนี้จะเป็นเรื่องการเพิ่มหรือขยายธุรกิจออกไป วันนี้อาจได้วางแผนในการเดินทางร่วมกันของคนในครอบครัวหรือคนรัก อาจได้ไปไกลถึงต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นการเดินทางที่มีความสุขราบรื่นดี คนโสดมีโชคในเรื่องความรัก เพราะจะพบกับคนที่ถูกใจที่มีฐานะทางการเงินและสังคมที่ดีกว่าคุณ ทั้งยังเป็นคนที่จริงใจ นิสัยดีเข้ามาติดพัน ถ้าเจอก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะคะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศีและความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 13:31 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน งานวันนี้ต้องสู้ อดทน และคุณก็สู้ไม่ถอย มีความมั่นใจมาก ถึงแม้ว่างานจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่คุณก็จัดการจนสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ใครที่การเงินมีปัญหา วันนี้จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น จะมีเงินเข้ามาตามที่หวัง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินมากเพื่อครอบครัวอีกด้วยค่ะ ความรักของคุณหวานชื่นแบบเริ่มมีความรัก มองเห็นโลกเป็นสีชมพู ส่วนคนมีคู่ คุณจะได้รับข่าวดีจากบุตรบริวารที่จะสร้างความสุขและความภาคภูมิใจมาให้คุณ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพ ความสุขกายสบายใจ และสง่าราศี เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณมักจะมุทะลุและไม่ค่อยสงวนท่าที บางครั้งก็ไม่ฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงานหรือผู้หวังดี จึงทำให้หากทำงานใหญ่ในวันนี้จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ และพานจะถูกคาดโทษ หรือถูกนินทา ถูกคอมเมนต์จากคนรอบข้างได้ การเงินไม่เป็นไปดังใจ สิ่งที่วางแผนไว้จะผิดพลาด และคุณยังรู้สึกวิตกกังวล ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง หนี้สินที่มีก็ถูกเร่งรัด ทำให้เครียด บางครั้งต้องยอมขาย จำนำ จำนองสิ่งสำคัญออกไป เพื่อนำเงินมาหมุนก่อน คุณไม่รักใคร ไม่สนใจใคร วันนี้การรักตนเองให้เป็นสิ่งที่คุณโฟกัส คนโสดไม่คิดอยากจะพึ่งพิงความรักจากใคร ส่วนคนมีคู่ คุณใส่ใจคนรักและครอบครัวน้อยลง เพราะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่วางแผนไว้ ยังไงก็คิดถึงคนที่ห่วงใยคุณอยู่บ้างนะคะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีในวันนี้ ความมุทะลุใช้อารมณ์เป็นใหญ่ของคุณ จะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามั่นใจตนเองเกินไปนัก ควรหาเวลาทำสมาธิให้จิตสงบ ทำบุญแก่ผู้พิการ ถวายสังฆทานตามสมควร จะช่วยให้จิตใจมีความสุขสงบขึ้นค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวกับคนทั่วไป เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันศุกร์ วันนี้จะเคลียร์งานที่ค้างๆและปวดหัวมานานได้สำเร็จ คุณทำงานสบายขึ้น และมีเวลาในการคิดไตร่ตรอง หรือวางแผนงานใหม่ๆมากขึ้น การค้าขาย เรื่อยๆ ไม่ยุ่งยาก งานรับจ้างทั่วไปก็ดูเหมือนจะขาดความกระตือรือร้นไปสักหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นวันสบายๆในเรื่องงานค่ะ ครอบครัวของคุณจะช่วยเหลือทางการเงินเป็นอย่างดี หรือจะมีผู้อุปถัมภ์ทางการเงินที่ทำให้คุณหมุนเงินได้คล่องมือ ค้าขายกำไรดี งานที่เกี่ยวกับร้านอาหาร อัญมณี เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย จะทำเงินได้ดีมากเป็นพิเศษในวันนี้ค่ะ ความจริงจังในความรัก และมักจะให้ความสำคัญกับตนเอง อยากให้คนที่คุณรักสนใจเพียงคุณคนเดียว แต่ก็ยังถือทิฐิไม่ยอมอ่อนข้อ หรือเข้าหากันอย่างอ่อนโยน จึงอาจทำให้คุณต้องผิดหวังจากการตอบสนองจากคนที่คุณรัก คนโสดอย่ากลัวเสียฟอร์มมากนัก ชอบก็บอกไปตรงๆเลยค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.
คนเกิดวันเสาร์ วันนี้ให้ระวังความเจ็บป่วยที่มีสาเหตุมาจากการทำงาน อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือการติดโรคติดต่อมาจากที่ทำงาน ควรป้องกันและระมัดระวังให้ดี วันนี้ไม่เหมาะกับการเปิดกิจการใหม่ การเจรจาต่อรอง หรือร่วมลงทุน เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเปรียบ ถูกหักหลัง และถูกโกงสูง ไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆในวันนี้ มีเกณฑ์เสียเงินจำนวนมากจากการเสี่ยงโชค การลงทุนที่มาจากความโลภ หรืออาจจะเสียเงินจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันได้ ระวังการถูกโกง ถูกหลอกตบทรัพย์ อย่าไว้ใจใครในเรื่องเงินในวันนี้ ให้เก็บรักษาเงินที่มีอยู่ให้ดี หาเงินยาก คุณอาจจะต้องเครียดกับเรื่องการเงินได้ คุณมีเสน่ห์ทางเพศสูง ยิ่งเป็นหนุ่มโสดที่ลุคแบดบอย จะเนื้อหอมมากจากหญิงสาวทุกวัย ส่วนสาวโสดมีเกณฑ์จะพบกับชายหนุ่มที่มีบุคลิกแรงๆ และจริงจัง ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะได้ร่วมทำกิจกรรมแบบ hardcore มีความสุขสนุกสนานดีค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความร่ำรวย มั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ